เออพี่ครับ พี่สวยจังเลยอ่ะ จะเป็นอะไรไหม ถ้าผมจะขอ
ขอเบอร์
เออเปล่าครับอ่ะคือว่าผมจะขอ
ขออะไร
ขอยี่ห้อลิปที่พี่ใช้หน่อยได้ไหมอะ
ฮะ
มองมานานละอยากได้บ้างอะแม่สีสวยแบบสุดปังอยากจะทามั่งเอาแงบอกบุญหน่อยนะแม่น้องจะซื้อน้องจะตำ
โอ๊ยอะไรกันฉันก็นึกว่าจะมาจีบอ่ะโอเค แม่จะรีบบอกบุญให้นะหนูลิป matte ที่แม่ใช้ Pinky Milk สีชมพู แบรนด์เนี้ยลูกคุณหนูเขาใช้กันทุกคน
เตรียมจด
แบรนด์ Lip Love เวอร์ใช้ดีมากเวอร์กันน้ำบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เลอะเทอะแท่งเล็กด้วยนะโอ้พกพาสะดวกมากถ้าอยากที่จะหวานงานเบลฟี่บาร์บี้แนะนำบันนี่พิงกี้ไปเลยจ้ะ
อ๋อ หุย
หรือวันไหนอยากจะแซ่บเรเซียบรองชนะเรดแบ็กก็ดีนะได้ลุคแบบสาวมัน
เท่าไหร่อะแม่
เรื่องราคาไม่ต้องห่วงไม่ได้แพงเลยลูกสาวแค่ ห้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่ไลน์และเพจแบรนด์เลยนะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ อ่ะ แบ่งให้แท่งหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ